จุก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  เย้ เอา คอได้เหรอ รินเดเระจัง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรินเดเระจังนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาเล่น The Sims นะคะ แต่จะมาเล่นเกม Witch It นะคะ เป็นเกมซ่อนแอบนั่นเองค่ะ เกมนี้ก็จะมี 2 ฝ่ายนะคะ จะมีฝ่ายหาแล้วก็มีฝ่ายซ่อนนะคะ ฝ่ายหาเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านนะคะ หรือว่าเป็นอีอ้วนนั่นเองนะคะสำหรับฝ่ายที่ซ่อนแอบนะคะ จะเป็นแม่มด แม่มดจะซ่อนโดยการที่จะแปลงร่างเป็นสิ่งของต่างๆนะและพี่ลินนะคะก็ได้ไปเล่นกับหลาย ๆ ช่องเลยนะคะ จะสนุกเฮฮาแค่ไหนไปดูกันเลย
เราทำอะไรได้
ให้เวลาเข้า15 วิปลาไก่ ที่ขวาวางไก่ได้
อ๋อคนหาแค่สองคนเอง
แล้วที่เหลือ
คนหาพี่สองคนเหรอ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
เห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันอยู่ข้างๆกับ
หกคนเลยเหรอ
ใช่กิบบุริ
ใช่ใช่ใช่เห็นเกสแล้ว
ผมเห็นพี่เกดกับพี่กิฟเลย
สวัสดีสวัสดี
ผมเห็นเกตแล้วใช่ไหม
ใครวะ
เฮ้ยนี่ดูทำ
เห็นพี่กิบ
หา
อุ้ยเด้ง
อุ้ย
เฮ้ย
ฆ่าวินได้
เฮ้ยทำไมบินได้
มีคนเด้งขึ้นมาไม่รู้กัน
กดอะไร
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
คลิกขวาคลิกขวา
จะรู้ได้ไงว่า
คลิกขวาจะบินได้ครับ
ไก่
ดูมาหน้าด้วยนะ มีไก่เสียงไก่
ไก่มันจะว่าไงวะ
ใคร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 
ฮะคุณนี่จ้า
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
นี่ลาก่อน
เดี๋ยวแล้วกิบบุริจะเป็น
ขอยืมหัวหน่อย
คนหาปะ
เป็นอะไร
ไม่น่านะไม่น่า
รับเป็น spectator
spectator ดู
กิฟอย่าบอกนะกิฟอย่าบอกนะ
ไม่บอกไม่บอก
อยู่แถวนี้ใช่ไหมอยู่แถวนี้ใช่ไหม
อยู่ข้างกิฟเลยอ่ะ
เฮ้ยจะไปบอกทำไมล่ะเจ๊
ก็ยิงไกลด้วยนะ ที่ไหนวะข้างเกตอ่ะ
นิวไก่เอาไก่เด้งผิดทางเดี๋ยว
เขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เห็นอะไรอยู่แบบ
นกแม่งโคตรเดียนอ่ะ
นกไงเสียงนี่มันคืออยู่แถวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
นกแม่งอยู่โคตรเดียน
แล้วนกไปอยู่อะไรบนนี้วะเนี่ย
เออโคตรเดียน
เราเนี่ยไม่ขยับเลย
ขยับอยู่
อย่าขยับอย่าขยับ ผมไปกินข้าว
แต่นกไม่อยู่นิ่งนะนกอ่ะ
นกนี่ขยับตลอดเวลา
เอาก็มันจะล่วงอ่ะ
เฮ้ยไก่เลิศ ไปแล้วไปแล้ว
โคตรห่าเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
แล้วเดี๋ยว ทำอะไรแถวนี้นะคะ
คือรู้ว่ามีอ่ะรู้ว่ามีแต่อยู่ไหนวะ
รู้ว่าเมียอยู่หา
พี่ลินรับปลอดภัยไม่ต้องห่วง
ใช่เราปลอดภัยเราปลอดภัย
มันหายาก
เราปลอดภัย
ผมปลอดภัยที่สุด
แบบว่า ฆ่าตายหมกยกทุก
โอเค
ตัวแล้วอะไร
เฮ้ยไก่ไก่
คือจะรู้ยังไงว่าปลาโดน
ไม่แล้วคือโซล่าสามารถทำได้กี่ครั้งอะเหมือนปลาเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จำกัดป่ะ
อ๋อไม่จำกัดเหรอ
ไม่จำกัดแต่มันมีแบบร้อนด้วยมือร้อน
เดี๋ยวนะ
จะ
เดี๋ยวว่า
โซล่าสู้ๆโซล่า
พี่โซล่าสู้ๆนะครับ
เราตายอยู่คนเดียวนะแย่
เออจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม
เวลาเหลือ15 วินาที
เขาปามั่วมาแถวๆนี้นี่แหละ
ไก่ alert ไก่ alert ไก่ alert นิว
ไก่โคตร alert
คือนิวคุงอ่ะ
9 8 7 6
นิวคุง
ไอ้กี่บินไงอะ
นิวคุงหันมาดูหันมาดู
ไปแล้ว
เย้
เย้
โอเค
ไม่นะ
ทำทำทำ
โอ้บินได้แล้วคุณพระ
ทำทำทำ
บินได้
ไปไกลไงอ่ะ
พี่ขวาพี่ขวา
นี่พี่นิวผมเนียนมาก
เรียนเลยเหรอเกสจ๋า
เกสเข้าห้องมาปุ๊บมาเจอเลยจ้าแม่เจ้าแม่เจ้า
เฮ้ยไปไหนอ่ะ ก็ว่าอยู่ทำไม
ต้องมีอะไรใครอยู่แถวนี้แน่
แต่แต่แต่
แต่แต่
การเห็นชื่อนี่มันสุดยอดมากเลย
ใช่
ไปดีกว่า
แบบว่าถ้าเราจะออกจากสิ่งเดิมมาเรากดอะไรนะ
คลิกซ้ายไง
ออกที่ซ้ายออกเลยเหรอ
ไปแล้ว
ใครวิ่งวะ
ไม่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 จุ๊กจุ๊กจะตายแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปแล้ว
ลอยโคตรลอย
เรียบร้อย
นั่นไง
นี่คนนึงใครอ่ะ
พิกิตคิวเลย
ไก่จ๋า
ไก่จ๋า
อีกคนนึงใครอ่ะ
อีกคนหนึ่งโซล่าไง
ไม่ผมก็ซ่อนนะ
กิฟกิฟหา
ใช่เรากับพี่กิตแล้วพี่กิต
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีเหรอ เฮ้ย ไก่
โอ้โหไม่หาโคตรยากทำไมมีคนหาแค่สองคนวะ
โอ้โห นี่คือความเนียน
โอ้โหลิ้นจังแม่งโคตรเนียน
ไก่หายไปไหนวะ
เสียงอะไรวะ
พี่นิวนี่
เสียงใครเด้งดึงก็ไม่รู้
เออนิวคุงโคตรเนียนอ่ะ
ปลาเลยผมว่าผมเด้งดีเลย
มันช่างได้มาจากไหน
มีคนเนียนมาก
โอ้โคตรเนียนตรงนี้โคตรเนียนเลย
ไก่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 
สังเกตไม่ออกเลย
นิวคุงแม่งสุดยอด
ไปได้ยังไง
ไม่รู้
นั่นดิ
ดูมุมคนอื่นยังไง
เฮ้ยไก่มันเด้ง
มันดูไม่ได้
คาร่านี่
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ลูก
มองเห็น
อย่าพึ่งอย่า
นกแม่งก็เนียน
อย่าลงอย่าลง
แล้วกระดุกกระดิก
ผมจะไปหาสตาร์
เฮ้ยเห็นแล้วมั้งงั้นแหละ
แล้วทำยังไงให้ลอยได้อะ
ที่ขวาขวาโอ้โห
ก็เห็นแล้วนั่นน่ะ
เออเห็นแล้วนั่นน่ะเห็นแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยปีนไม่ได้
กำลังแล้วกำลังแล้วกำลังเอ้ยลงแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
ไปแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
ไหนวะไหนวะน้อง
กลิ้ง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 เอาแล้วครับ เกมเนียนต่อได้ไหม
เนียนต่ออยู่เนียนต่ออยู่
ไม่น่านะ
แปลง
ไอ้
กองบินได้
แม่แปลงของตาเลยได้ยังไงเนี่ย
ขีดทั่วถั่ว
ตา
เฮ้ยไก่ขนาดนี้
ไก่อเลิศ
ไก่อเลิศแล้ว
ไก่อะไรไก่อะไรไก่อะไรอยากลองเป็นบ้าง
เอออยากลองเป็นบ้างอ่ะ
หายากครับ
หายากโคตรเดี๋ยวก็ลองเดี๋ยวก็ได้เป็นเรื่อยๆ
เฮ้ยตรงนี้ยังอเลิศอยู่นะยังไงนะ
เราเนี่ยแอบที่ที่ทุกคนแบบผ่านไปผ่านมาแบบทำไมทุกคนไม่รู้ว่ามันง่ายมาก
ใช่ของลินจังแม่งโคตรแบบเนียนเหมือนเกตเมื่อกี้
ตอนแรก
ลินจังเป็นเก้าอี้ที่ใหญ่มาก
ไก่ยังอเลิศอยู่
อเลิศอยู่เลย
โซล่าแล้วโซล่า
ไก่อเลิศ
เรียกชื่อทำไมล่ะครับ
ไหนวะ
โซลาไม่น่าแอบตรงนี้เลยอะโซลาไม่ได้อยากบอกอะไรเลยจริง
จ้า
พี่กิตสู้ๆแล้วพี่กิต
รักกันเกิน
พี่โซลานี่เหมือนกับพี่เกต
ใครวะห้าวิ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 บินยังไงบินยังไง
โซล่า
เอ๊
โอ้ยได้เสื้อใหม่
อุ้ยได้เสื้อ
ใช่ใช่ได้เสื้อ
ใช่ได้เสื้อ
แสดงว่าได้เหมือนกันหมด
แบล
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่มาเราจะจับให้หมดเลยนะเราจับให้หมดทุกคนเลยนะ
ไปเราจับให้หมดเลย ตีพุงไงอะตีพุงไงอะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายตีพุง
ก็แอบกีตีพุงอะ
ขึ้นยังไงวะน้อง
ไปไงไปไง
กดขวากดขวา
ไปไปไป
ขวารัวๆเหรอ
ไป
ทางไหนวะเนี่ย
เออนี่ไงนี่ไงทางออก
พี่ลินกดคลิกขวาเพื่อเช็คปลาไก่เช็คอะ
ปลาไก่แล้วไก่ก็จะ alert แถวนั้น
ใช่
ถ้าเกิด
มันจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นหัวใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดไม่
มีออร่าสีเหลืองอ่ะ
ถ้าเกิดไม่มีคนแถวนั้นมันก็ไก่ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วไก่ก็จะ
อ๋อ
10 วิ
เดี๋ยว
เฮ้ยเราไม่เก่งเรื่องการหาด้วยดิ
ใช่
หาไปเดี๋ยวก็เจอ
หาไปหาไป
ที่ขวาไปเรื่อยๆดีเลยไป10 วิเราจะค่อยๆเจอพลังงานบางอย่างเหลือง
พี่ลินแถวนี้มี
ไหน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 
พี่โซล่า
ของหา
เราแบบเราเห็นรอบข้างนะ
มีข้างบนเปล่าอ่ะ
ทำไมรอบๆแกไม่มีเพื่อนเลย
มีข้างบน
อะไรของมันเนี่ย
อ๋อกิ๊บอยู่ใกล้ไหมเหรอ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่มี
ยาก ยากเหมือนกันนะเฮ้ยยากว่ะทำไมเราข้ามไม่ได้เลยวะเฮ้ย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 ไหนอยู่ไหนแล้ว
ไปจะได้
โอ้ my god ทุกคน
ยังไงเนี่ย
เฮ้ยไอ้กี่โคตรเก่งอ่ะ
ใส่มองดีเลยอยู่
เราเนี่ยงงเวอร์
แกจะบอกว่านกกับกิฟนี่เขาเด้งทั้งคู่เขาสายเด้งนะ
ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมตกลง
ไปโดนมา
ไม่มีไม่มี
อุ้ยอุ้ย
อะไรอะไร
พี่กิ๊ฟ
แถวไหนนะ
ลินจังลินจังมีถิกด้วยนะ
อะไรนะ
มีถิกก็คือปลาไก่แล้วก็ลินจังลองตีไก่ไปเรื่อย
ทำไมถ้าตีไก่
ๆมันจะมีถ้าเกิดว่าไก่มันไปเรื่อยมันจะมีออร่าที่เนี่ยถ้าเกิด
ก็คือเอา ไก่ให้มันไปไกลๆกระเด็นก็คือไก่แถวนี้มีคนเหรอ
ใช่จะมีออร่า
จะบอกว่าที่ที่เกตแอบเนี่ยเนียน
เฮ้ยไหนไหนไหนเฮ้ยทำไมไอ้กี่เก่งจังวะ
บินหนี
ปลาไม่โดนปลาไม่โดน
ไหนอยู่ไหนแล้วอะ
ก็ใส่จุ๊ก
จุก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 
แล้วหมด
โอ๊ยทำไมโอ๊ย
สามคนไหนวะเนี่ย
พี่กิตดูเกตดิพี่กิตดูเกตดิ
โอ้แอร์กี่อยู่ใกล้
กิฟอยู่ไหนอะ
แอบกันแบบว่า
แต่ตอนนี้คืออะไร
ไม่สงสารคนหาเลยสักนิด
เอ้ยโดดออกไป
เฮ้ยแถวนี้ใครวะ
เวลาเหลือ5 วินะ
ไหนไหน
แถวนี้มีแต่ไม่มีเวลาแล้ว
คือตอนบินมันมีเสียง
สรุปเราไม่ได้ทำอะไรเลยไอกิ <laughs> หาหมดเลยเหมือนแบบ1 ต่อ 6อะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรลองได้เอาใหม่นะพี่ลิน
ได้พี่ลินกำลังงงๆอยู่เลยว่ายังไงเรื่อง
ตรงนี้มันนำพาความสวยไว้เนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
และหยอ
ไปไหนพาคนตาย
เอาอีกแล้ว
เย้
เป็นคนหาได้คุณกิฟ
ไม่ได้เป็นคนหาสักที
มีข้างบนด้วยเหรอ
โอ้อันเริ่ม
อันบรู
เหมือนได้ยินเสียงมันบินบินอยู่แถวนี้ ทำไมต้องขำเลย
ไม่เดี๋ยว
ที่ไป
ไม่
ประตูนี้เปิดไม่ได้
ใครเป็นกิ๊บเอากิ๊บเป็นเหรอกิ๊บผสมเป็น
ใจอะไรเนี่ยเดี๋ยวโคตรใช่เหรอใช่เหรอมันผิดใช่วะ
ใจเย็นใจเย็นนึงใจเย็นนึง
คนเดียว
เสียงอะไรวะ
พี่กิตทำอะไร
ดึบไงดึบอยู่ดึบอยู่
ดึบมานี่ดึบมานี่
ดึบอยู่เหมือนกัน
ดึบอยู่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 
เราจะปล่อยเขาเล่นสนุกเลย
นี่แหละพี่กิตเนียนเนียนเราเนียน
ไปให้เป็นแก้วน้ำเป็นแก้วน้ำ
โอ้โห
เป็นแก้วน้ำเนี่ย
โอ้
เรากำลังวิ่งเล่นอยู่เลย
ไม่ได้เป็นแค่คนเดียวเนี่ยนะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดึบไปดึบเลยเราดึบไป
ดึบดึบดึบ
เราจะเปลี่ยนอะเราอยากเปลี่ยน
หายไปไหนแล้วเนี่ย
สวัสดีน้องสวัสดีลินจ้า
ใจเย็นสิกำลัง
เอ้าพี่นิว
พี่กำลังแปลงร่างเล่นอยู่เลย
ไปซะแล้ว
ยิงจากไหนเนี่ยคุณกิฟ
ยิงบนหลังคาเนี่ยแหละ
อ๋ออยู่บนเหรอ
เอ้า
ขึ้นมาได้ไง
ปีน
ตายแบบไกลมาก
กำลังแปลงร่างมันเพลินๆเลยเอาหาเลย
ไหน
มาดูพี่ลินหน่อยสิ
เราไม่เนียน
คุณกิฟนี่ปาดข้างบนนี่โหดมากเลย
เอ้ย
พี่กิตโอ้โห
เฮ้ยนี่เป็นแก้วน้ำ
ยังมีอยู่เหรอ
เฮ้ยเป็นแก้วน้ำ
เป็นแก้วน้ำเหมือนกันเป็นแก้วน้ำ
แก้วน้ำ
ไก่ร้องร้องข้างบนเลย
ไก่หิวข้าว
พี่กิต
พี่ไก่
เอา
เอาแล้ว
Oh my god Oh my god
กิ้งกิ้งพี่กิตต้องกิ้ง
พี่กิต
เฮ้ยกิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้รู้จักเปล่า
ลิ้นจังไปไหน
อันเล็กกันนิดเดียว
เดียว
อย่าไปใกล้จาก
Rolling Stone Rolling Stone Rolling Stone เราใส่จุ๊บ
เดี๋ยวซ้ายปะถอยก้อนหินไม่ป่า
เราตกลงหาพี่กิจเจอยังโซล่า
ตายแล้ว
เอาเหรอ
กิ้งกลับมาแล้ว
พี่กิตพี่กิตทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
เอาจุ๊กไอ้จุ๊กจุ๊ก
กิฟตาม
โอ้โห นั่นไงอันที่เด้งๆอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
พี่กิตเป็นชิ้นมาเริ่ม
โอ้โห
ไม่มีเลยเนี่ยไม่ไปไหนกันวะเฮ้ย
หลบไหนกันเนี่ย
สังเกตหลังคา
เฮ้ย
เอาเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
ยังไงครับ
ตื่นตื่นเมื่อกี้มันโดนฉกกันเนี่ย ตัวร้ายก็เช่นกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
ผมจะบอกว่าหลังคาถ้าเกิดเหยียบหิมะรอยมันจะหายไปนะเราให้ดูรอยเท้าได้
ไป
จุกจุก จุกจุกจุก เย้ เอาพอได้เหรอ หมดเวลาแล้วนี่เมื่อกี้อะ
Gibpuri คิวรินเดเระว่ะ
เฮ้ยหมดเวลาแล้วไม่ใช่หรอ มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์